จัดผลงานเพลงเร็วๆส่งมอบให้พี่ให้น้องอีแม่สายจวดคนมามวลน้ำกันครับ ขอกราบขอบพระคุณอะไรบ้างนะ
นำเสนอจากโตเกียวมิวสิก น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิก ฝากคุณชายนะเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเที่ยวสมุทรสงคราม
ครับ
มาใส่สุดคือนางพญากุลเถอะเนาะมาเห็นลูกไฟ
เอาเด็กนี่มาสิปล่อยงูกันสิพ่อแม่นนี่บอกครับ
ผู้นี้ติมาปล่อย
ผู้นี้แหละผู้แม่นเพิ่นสิมาปล่อยงูให้พี่ให้น้องทางสังหาร
นี่ล่ะคือเจ้าของผลงานเพลง
ครับ
พบรักที่แม่กลอง
แม่นครับถูกต้อง
ตอนนี้ทะยานเข้าสู่3 ล้านวิวแล้วขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ให้การตอบรับหรือการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมก็จะเป็นทางโซเชียล
ครับ แม่น ครับ
ด้านหน้าเวที บ่ได้มาแค่นี้แน่นอน
พี่น้อง บ่ได้มากแค่นี้นะครับผมมือนี้ผมคาราวานข้อมูลข้อมูลมาฝากพี่ตอนน้องมือนี้พี่น้องเข้าถามหาตะเวนบ่ได้ครับ
บ่
ว่าบักหลาเข้ามาบอที่แกมเข้ามาบอมาแน่นอน
ถามหาตาซี่แกมตีถามหาพิธีกรเนี่ย
ที่ก่อนเร็วเก่าแล้ว
เร็วเก่าแล้ว
มุนจับหลายนะครับผมจะในการตอบขอบคุณพี่น้องแล้วกันในช่วงเทศกาลหยุดยาวๆน้องก็สิได้ออกมาทักทายพี่ทักทายน้องเดินสายน้ำหมู่เฮา
ครับผม แม่นครับปกติน้องไปโรงเรียนมาได้แต่พอศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้พอดีปิดเข้าสู่
แม่นครับ ปีใหม่หยุดปีใหม่ครับ
ปีใหม่ เวลาเปิดเทอมกันสิกลับโรงเรียนคือเก่า
แม่นครับผม
ครับ
จังไดมื้อนี้กราบขอบคุณพี่น้องสังหารนะครับผมพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่พ่ออีแม่มานั่งถามตั้งแต่เว้นๆมาหาบักหลาของเฮามาถามหานะครับผมมื้อนี้รับรองข้อมูลข้อมูลมาฝากพี่ต่อน้องหนึ่งผลงานเพลงแม่
ครับ
ผลงานเพลงหมาแหลกกูนะครับผมให้ลูกใต้ร้องล่องเบิงให้ซี่แกมร้องเป็นจังไดสิคือแม่บอ เงินเสียง
ผลงานเพลงดีๆจากบริษัทท็อปไลน์มิวสิกสมอนสตูดิโอ วันนี้ร้องโดยลูกชาย เจ้าของผลงานเพลงเพิ่นอีเมียเพียวเผา สู้
ขอบคุณค่ะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้ลูกแค่ลาน้องซี่แกมนะครับผมช่วงนี้จัดผลงานเพลงเร็วๆส่งมอบให้พี่ให้น้องอีแม่สายจวดคนมามวนน้ำกันครับ ขอกราบขอบพระคุณอะไรบ้างคะ รักถึงบึงแก่นนคร
เอาแบบนี้ได้ยี่บ่ งามอยู่ติลูก กินเขาย่ามร้องเพลงร้องเพลงย่ามกินเขาได้เมียเขาสั่งพี่น้อง แม่นพ่อคนมาอีหลี ถึงเจ้าสิเฒ่าแต่เจ้าก็เป็นตา ขอบอกหักความว่าข่อยลงมักผู้สาวคาราโอเกะว่าสิว่าจังไดก็ข่อยเอาไปข่อยนั้นบ่แค่ลงมาโดนแม่หัวใจเจ้าแน่นอนเอา ผู้สาวสำน้อยมาสมอยใส่ข่อยหลายคนแต่ใจข่อยมันบ่สนจะมาสุดทำแต่ลงมาสาวแก่ถึงงามมาที่แห่งสอนจะพอมีใครแน่โลกมักสาวแก่ไม่แค่แม้คนนินทา ข่อยส่งของเก่าคือให้หลายๆย่ำใจที่เจ้าอยากได้ก็สิก็ไม่ขอไปนำแน่ อยากมอบหัวใจให้เจ้านั้นไปดูแล ด้วยความรักแท้บ่มีพับแลเบียดมา